พี่น้องรักในพระคริสต์เจ้า เรามนุษย์ พระเป็นเจ้าสร้างมาให้มีสติปัญญา แต่สติปัญญาของมนุษย์นั้น เราก็เห็นมาแล้วว่าตลอด สองพัน ปีพัฒนาได้แค่นี้ ความจริงมันจะได้มากกว่านี้แต่เนื่องจากว่า เรามีความจำกัด แม้หลายครั้งเราอวดตัวว่า เราเก่งกว่าพระเป็นเจ้า แต่วันนี้ก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่า เราจะได้ดูถูกพระผู้สร้างของเราเลย เรื่องราวก็จะเล่าให้ฟังเรื่องของ เรือลำหนึ่งที่ที่ชื่อว่าไททานิกเนี่ย เป็นเรือที่เขาสร้างมาที่ สมัยนั้นว่าดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ข้างๆเรือนั้นจะมีคำสบถสาบานคำด่าว่าต่างๆนานาคำดูถูกพระเจ้า ว่า มนุษย์นี้เก่งกว่าพระเป็นเจ้า เขาสามารถที่จะ ทำให้เรือลำนี้ไม่มีทางจมได้เลย แม้แต่พระคริสต์เจ้าก็ไม่สามารถทำให้มันจมเขียนข้างๆเรือ โดยที่มันดูถูกขนาดไหน ก็ยังมีคำใหญ่ๆอีกหลายคำเช่นว่าไม่มีพระเจ้าไม่มีพระสันตะปาปา และอีกข้างหนึ่งก็เขียนว่า โลกหรือสวรรค์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรือลำนี้จมได้ ภูเขา น้ำแข็ง ที่ทำให้เรือลำนี้จมนั้นน่ะ แล้วก็ทราบกันว่า มัน มันชน เรือเรือชนภูเขาน้ำแข็งตรงที่เขาเขียนคำสบถสาบาน เรื่องพระเจ้าเรื่องพระสันตะปาปานี่แหละ พี่น้องครับ เรารู้ว่า คำสบประมาทต่างๆนานาที่มนุษย์เรา อาจจะสรรหามาพูดให้เจ็บ แต่ที่พูดกับพระเป็นเจ้านั้นมันไม่เหมือนพูดกับมนุษย์ พอพูดกับมนุษย์แล้ว มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนอกจากเขาจะโมโหและแสดงอาการออกมา แต่การที่ดูถูกพระเจ้าว่าพระองค์ไม่มีน้ำยาเนี่ย และในที่สุดเขาก็รู้กันว่า เรือลำนั้นที่บอกว่าจมไม่ลงนะ มันก็จมลง แล้วก็ พร้อมกับชีวิตอีกประมาณหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยชีวิต ที่ เรือ ตรงตรงที่เรือจมนั่นเอง พี่น้อง เรามนุษย์เนี่ยน่าจะเรียนรู้ ว่าแม้เราจะเดินก้าวหน้า มากเพียงใดก็ตาม แต่เราจะไป พูดเล่นกับพระเป็นเจ้าไม่ได้ เราจะดูถูกพระองค์ไม่ได้เพราะพระองค์เป็นผู้ให้ปัญญาแก่พวกเรา และเป็นผู้ที่ให้ชีวิตแก่พวกเรา เราดูในร่างกายของเราเนี่ยมันซับซ้อนเหลือเกินจริงๆ ถ้าหากเราไม่เจ็บไม่ป่วยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรามีอะไรบ้างและมันต้องทำงานอะไรบ้างในร่างกายของเรานั้นน่ะ ใครเป็นผู้สร้าง พระเป็นเจ้านั่นเองใครเป็นผู้ดูแลมันพระเป็นเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นการที่ใครจะดูถูก พระเป็นเจ้า จึง ไม่เป็นการสมควรเป็นอย่างยิ่ง เรือลำนั้น พอที่จะบอกกับเราว่า เป็นเรือ ที่ออกเดินทางครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของมัน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามนุษย์นั้นใหญ่กว่าพระเจ้า ความจองหองพองขนของมนุษย์จะมีต่อไป ด้วยการสร้างอาวุธทำลายกันด้วยการ ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาด้วยการพบสิ่งต่างๆที่พระเป็นเจ้าให้แต่ยังไม่มีโอกาสได้พบต่อให้มนุษย์อยู่เป็นหนึ่งล้านปีต่อๆกันไปก็ยังไม่สามารถที่จะใช้สติปัญญาที่พระเป็นเจ้ามีอยู่นั้นได้ ดังนั้นในวันนี้เราจึง บอกกันว่า พี่น้องอย่าได้ดูถูกพระเป็นเจ้า ว่าพระองค์นั้นไร้น้ำยา เราต่างหากที่ไร้น้ำยา เราต่างหากที่จะบอกกับพระองค์ว่าข้าแต่พระเจ้า ความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่สติปัญญาของพระองค์นั้น ลึกซึ้งเสียเหลือเกินลูกทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์ และขอให้พระองค์ได้เป็น ผู้ที่ คอยดูแลพวกเราต่อไปใน เวลานี้และในอนาคตด้วย อาเมน